สวัสดีครับ กลุ่มฮักแพงบ้านเหล่าเลิงทุกท่านครับ ก็ต้องขอโทษหลายๆ ด้วยครับ ที่ผมบ่มีโอกาสได้ไปร่วมงานผ้าป่าในปีนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ติดภารกิจนะครับ ภารกิจหน้าที่การงานนี่ล่ะ ตั้งใจว่าสิไปอยู่ แต่ว่าก็ปลีกตัวไปบ่ได้นะครับ แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวผมก็ยังสิร่วมปัจจัยทำบุญนำนะครับ เพราะว่าผมก็ที่ซอยอ้ายเพิ่นนะครับ มีซองนะครับ ซองที่มาหาผมตรงนี้ ผมก็เลยต้องเฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่าที่ผมสิส่งไปแบบนี้ก็คือสิบ่สะดวกนะครับ ผมก็เลยสิเช็คสินับยอดตรงนี้ แล้วก็ผมก็สิโอนเงินเข้าให้นะครับ นี่คือซองนะครับ ซองที่ให้ผมมา ก็สิมีซองประธานอยู่นะครับ ผมซอยประธาน มีซองประธานอยู่สามซองนะฮะ ซองประธานสามซองนี่นะครับ แล้วก็เพิ่นติดซองน้อยมา ติดซองน้อยมาอยู่ 50 ซองนะครับ ผมก็ซอยแจกนะครับ ซอยแจก ซอยบอกบุญกับพรรคพวกเพื่อนฝูงนี่แหละครับ ก็เดี๋ยวมื้อนี้ผมก็สิมานับ มาเช็คเนาะ เช็คแล้วนะครับ ได้ยอดเท่าใด ผมก็สิโอนเข้าไปร่วมทำบุญนำนะครับ อันนี้คือซองประธานนะครับ ซองประธาน อุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อถวิล คุณแม่เขียม จำรูญนะครับ นี่ซองนี้ ซองนี้ก็ซองประธานนะครับ 1,000 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นซองของผมนะครับ สมชาย จิรนันท์ จำรูญนะครับ ซองนี้ก็ซองประธานนะครับ ก็ 1,000 บาทนะครับ นี่ก็ซองประธานอีกซองหนึ่งนะครับ วสุพล จำรูญ ก้องภพ จำรูญนะ นี่ซองนี้นะ ซองนี้อีกประธานนะครับ 1,000 บาทนะครับ ก็จะเป็นซองน้อยนะครับ ซองน้อยที่ไปซอยแจก หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 32 ใบ 32 คูณ 20 เท่ากับ 640 บวกอีก 50 เท่ากับ 690 บาท อันนี้ 690 ได้ครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 5,000 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 นะครับ อันนี้ 8,500 นะครับ 8,500 บวก 8500 9,190 บาทนะครับ 9,190 บาทนะฮะ เช็คสองครั้งนะครับ 9,190 บาทนะครับ เดี๋ยวผมโอนเข้าไปทำบุญนั่นด้วยครับเด้อ สาธุนำเด้อครับ